大家好，我叫林明杰，我现在在政大管理学院教中文，希望大家能享受我的表演。はじめまして、私はイカダ
อ๋อ
โอ้โห
リンです。
สองภาษา
パンヤピワと芸大の先生です。どうぞよろしくお願いいたします。
ありがとう
ありがとうございました。
สวัสดีครับ ดรเอกนรินทร์จิราชีวีวงศ์ครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ รับผิดชอบสอนภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นครับผม
อืม
โอ้โห เป็นถึงท่านด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
นะครับ อะไรที่ทำให้ท่านด็อกเตอร์มาตัดสินใจมาประกวดรายการ The Golden Song ครับ
จุดเริ่มต้นในการร้องเพลงคือเป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กที่บ้านนะครับ ก็คือจะมีโอ่งมังกรอยู่ ก็จะชอบเอาตัวเองมุดเข้าไปในโอ่งแล้วก็ร้องเพลงให้เสียงมันก้องเพราะรู้สึกว่าเสียงมันเพราะพอขึ้นมัธยมก็ลองไปประกวดร้องเพลงดูที่โรงเรียน ผลปรากฏว่าเพี้ยนทั้งหมดเลย หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีความรู้เนาะก็เลยไปเรียนเพิ่มเติมไปหาความรู้เพิ่มเติม ขึ้นมหาลัยก็ประกวดร้องเพลงเหมือนเดิมครับเข้ารอบบ้าง ตกรอบบ้าง ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าเอ๊ะที่เราตกเพราะอะไรเราร้องเพลงแบบไหนแล้วเข้ากับเรา ตอนที่ไปอยู่ที่จีนก็ไปประกวดร้องเพลงเช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นเวทีของมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้เป็น1ใน10คนสุดท้ายที่ได้เข้ารอบ ซึ่งเป็นนักศึกษาต่างชาติคนเดียว ที่ได้อยู่บนเวทีที่เหลืออีก 9 คนก็คือเป็นคนจีนทั้งหมด เรื่องรูปร่างเรื่องหน้าตาเป็นหนึ่งในปมที่สำคัญที่ทำให้รู้สึกว่าที่เราไม่ประสบความสำเร็จที่เราไม่ได้รับคัดเลือกก็เพราะรูปร่างหน้าตาของเรา แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ คนส่วนใหญ่น่าจะชอบคนที่หล่อสวยมากกว่า มันก็เลยติดอยู่ในใจว่าไปที่ไหนก็คงไม่ผ่านเข้ารอบหรอก ตอนช่วงวัยรุ่นครับ เคยได้ไปออดิชั่นเดอะสตาร์ครับเดอะสตาร์ปีหนึ่ง ตอนนั้นตกใจเหมือนกันที่ได้ผ่านเข้ารอบเป็น1ใน 50 คนสุดท้ายของภาคกลางของเดอะสตาร์ปีหนึ่งเป็นความภูมิใจอะครับ เหมือนเป็นการได้พิสูจน์เองด้วยว่า เอ๊ะ บางทีรูปร่างหน้าตาก็ไม่ใช่คำตอบซะทีเดียวทั้งหมด โปรดจงรู้ดวงใจว่า สาเหตุที่ตัดสินใจมารายการ The Golden Song Season 7 ก็เพราะว่าเป็นรายการที่เน้นเรื่องของเสียงและการถ่ายทอดอารมณ์เป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องสำคัญเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้น สิ่งสำคัญคือเราต้องร้องให้ดีที่สุด ถ่ายทอดอารมณ์สื่อสารความรู้สึกให้ดีที่สุดนี่คือสิ่งสำคัญ ที่มารายการนี้เพราะว่ามีความสุขในการที่จะร้องเพลง แต่ว่าไม่ได้อยากสุขคนเดียว อยากให้คนฟังมีความสุขด้วย กรรมการมีความสุขด้วย ทุกคนมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันครับ
อ๋อ
แต่เก่งทีเดียวนะเนี่ยเป็นคนน่ารักนะที่ไม่ทิ้งความฝันไม่ทิ้ง
ค่ะ
passion มาตั้งแต่เดอะสตาร์หนึ่งบอยจะร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้ร้องเพลงรอวันฉันรักเธอครับผม
โอเคครับพร้อมไหมครับบอยครับ
พร้อมครับผม
อ่ะครับถ้าว่าพร้อมเชิญเลยครับ
ขอบพระคุณครับ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ ฝากคำว่าคิดถึงให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้นฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ แม้อยู่ห่างไกลส่งใจถึงกันบ้าง อย่าให้อ้างว้างอยู่เดียวได้ ฉันจะเฝ้ารอ รอเพื่อพบกันใหม่ วันที่ดวงใจฉันมีเธอ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา แม้ห่างเพียงกายก็ไม่ห่างใจ เหมือนรักประสานไว้ตลอดเวลา ฉันจะรอวันแห่งรักหวนมา วันที่เราสัญญาต่อกัน ฝากคำว่าคิดถึงให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้นฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ
ขอบพระคุณครับ
รอพี่โจ้คอมเมนต์เลย
รู้สึกไงบ้างครับบอยครับ
รู้สึกโล่งครับ
โล่ง พี่ขออนุญาตไปที่พี่กันก่อนเลยนะครับรุ่นพี่
ครับ ชอบมากเลยครับผมชอบ character เสียงของพี่บอยมากๆนะครับ คือเป็นเสียงอุ่นที่น่าฟังมากๆเป็นการร้องที่แบบนุ่มนวลเบาแต่ทรงพลังเหลือเกิน อันนี้คือเป็นคำนิยามที่ผมอยากจะบอกเพราะว่ามัน ไม่ต้องมีการเค้นไม่ต้องมีการพยายามเลยแต่ว่ารู้สึกว่า โอ้โหมันเต็มไปด้วยความอบอุ่นความโรแมนติกความแบบน่าฟังของเสียงพี่นะครับผ่านเพลงนี้ ชอบมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ฟังด้วยความเพลิน เพราะว่า คุณร้องเหมือนคุณออสโดยที่คุณไม่ต้องก๊อปปี้เพราะว่าเผอิญเหมือนช่องเสียงเขาเหมือน
เหมือน
เขาเหมือนกันเขาเลือกเพลงเก่งเขาเลือกเพลงที่ตรง
คือเลือกเหมือนเลยนะคะอันนี้ไม่ได้ถือว่าก๊อปปี้เพราะว่าช่องเสียงคุณได้ฟังแล้วเพราะดีที่ฉันชอบหลายอย่างที่คุณ ตระเตรียม ในการที่จะมาร้องเพลงหรือในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนมันมีจุดมุ่งหมายอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นคุณถึงได้เก่งได้เรียนด็อกเตอร์ได้สำเร็จเมื่ออายุยังไม่เท่าไหร่
น้อยมาก
อันนี้เป็นความที่ นั้นอยากให้เด็กๆหลายคนดูตัวอย่างเพราะว่าบางคน ไม่เข้าใจในการวางผังชีวิตคุณชอบร้องเพลงแต่คุณก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนคุณชอบตรงนี้แต่คุณก็ไปใฝ่เรียนภาษาญี่ปุ่นเห็นไหมคะว่าการที่คิดดีทำดีมันมีผลมากกว่าไม่คิดอะไรเลยชื่นชมในสิ่งที่คุณทำยังไงก็แล้วแต่แต่ก็ยังอยากฟังถ้าเผื่อคุณจะร้องเพลงที่ไม่ใช่ของออสคีรีบูนแล้วมันจะเป็นอย่างไรก็รอฟังนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ในเรื่องของอารมณ์พี่กบว่าไงครับ
ชอบมากเลยค่ะพี่โจ้กบชอบมากๆนะคะเพราะว่าคือกบรู้สึกว่านอกเหนือจากเรื่องของการร้องที่ทำได้ดีมากๆแล้วเนี่ยสามารถส่งอารมณ์สามารถถ่ายทอดอารมณ์สามารถร้องเพลงนี้เหมือนอย่างที่การบอกคือนุ่มอุ่นละมุนทุ้มแล้วถ่ายทอดได้เป็นแบบนั้นเลยด้วยถ่ายทอดออกมาก็ทิศทางนี้เหมือนกันค่ะยืนอยู่บนเวทีไม่เคลิ้มไม่เขินค่ะสมแล้วค่ะที่ได้เข้ารอบใน10คนที่ประเทศจีนมาเพราะว่าอยู่บนเวทีและเอาเวทีอยู่มากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาจากข้างในจริงๆมันออกมาจากใจมือไม้อะไรการ move เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ทั้งหมดมันส่งมาถึงคนฟังได้สุดยอดมากค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่กบครับ
คือบอยครับก็ต้องดีใจนะครับที่ตัดสินใจมารายการนี้ประการที่หนึ่งก็คือว่าดีใจว่าเป็นถึงด็อกเตอร์นะเป็นถึงครูบาอาจารย์นะแต่ก็ไม่สนใจอ่ะก็อยากจะร้องอยากจะทำในความ passion ของตัวเองนะครับแล้วอันที่สองที่อยากจะชมก็คือว่าคุณเชื่อไหมคุณเป็นคนที่มี charisma บนเวที
ค่ะ
คุณมีเสน่ห์บนเวทีที่แปลกมากคือมันทำไมถึงอยากจะฟังคุณทำไมถึงอยากจะตามคุณเวลาที่บอยขยับไปทางไหนก็แล้วแต่ พี่คิดว่ากรรมการทั้ง4คนน่ะตามบอยไปตลอดเวลานะครับคาริสมาจำไว้อย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ว่าแค่หล่อสวยแต่ว่ามันคือเสน่ห์ซึ่งจะไม่เกิดกับทุกๆคนมันจะเกิดกับบางคนที่มันจะมาพร้อมกับความสุขความรู้สึกแล้วก็ตัวตนจริงๆที่เป็นตัวตนแท้ๆของตัวเองมันจะออกมาจากตัวอันนั้นจริงๆซึ่งอันเนี้ยมันสอนกันไม่ได้บอยเป็นคนที่ร้องเพลงและเข้าใจเพลงทั้งหมดพี่กันว่าไงครับ
ชอบมากครับผ่านครับ
พี่กบว่าไงครับ
ผ่านค่ะ
พี่เมาครับ
ผ่านค่ะ
พี่โจ้ครับ
น่ะ
ผ่านครับ
ไอ้ แหมมุกเยอะนะยะ
ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณครับ
ดีใจด้วยนะครับผ่าน4
ขอบคุณครับ
เจอกันรอบต่อไปค่ะ
ครับ 4ผ่านนะครับ
โอ้โห
เป็นไงบ้างครั
สุดยอดมากท่านจอมยุทธข้าน้อยขอคาราเต้
บ คารวะ
ไป
โอ้โหตั้งแต่เดอะสตาร์หนึ่งนี่กี่ปีมาแล้วอะครับ
20ได้ไหมเนี่ย
ถึงครับ
ถึงใช่ไหมฮะ
ถึงครับตอนนั้นยังเพิ่งจบใหม่ๆนะครับ
โอ้
ครับผม
เขาเรียกว่าความแค้นเนี่ย20 ปียังไม่สาย
ก็ไม่
มาแก้แค้นในซีซั่นนี้เลย
โอ้โหแล้วครั้งนี้กลับมาเสียงนุ่มมากเลย
ขอบคุณครับ
เพราะเขาร้องเลือกได้ช่องเสียงมันเหมือน
ไม่ร้องออกมาเหมือนจะต้นฉบับเลยเฮ้ย
เหมือนน่ะเหมือนน่ะ
เหมือนเพลงเลย
เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเลยเราก็เฮ้ย
เหมือนเป๊ะเลย
แต่เขาไม่ได้ก๊อปปี้เพราะเสียงเขา
เขาไม่แบบเสียงเขาเป็นแบบนั้น
เหมือนกัน